สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณนี่ก็มาเทรด IQ Option นะ มาเทรดให้ดูนะคะ มาทบทวน อันนี้ก็จะกดขึ้นเนาะ พอเส้นมันเริ่มตัดกันขึ้นแล้วก็เลยกดขึ้นนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันค่ะว่ามันจะชนะไหม จะวินไหม อ่ะ win ออเดอร์ที่หนึ่งเรา win ไปแล้วนะคะ อ่ะ ไปดูออเดอร์ถัดไปค่ะ เราก็หากราฟก่อนนะ หากราฟก่อน การเทรดนะคะ มันต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็ดูกราฟเยอะๆนะคะ ฝึกฝนเยอะๆ อันนี้เขาเรียกเทรด binary นะคะ binaryoption นั่นเอง เออดูก่อนนะว่ากราฟมันขึ้นเยอะแล้วหรือยัง อันนี้มันมีเส้นนะ เส้นแนวรับแนวต้านนะคะ เส้นบนเส้นล่างสีน้ำเงินนะ รอดูกราฟไปเรื่อยๆนะคะ เออ หลายๆคนก็ inbox มาถามคุณนี่ว่าเวลาเราฝึกเราฝึกยังไงอะไรเงี้ย ช่วงที่ตอนที่คุณนี่ยังไม่สำเร็จเนาะ ยังไม่ได้แบบเทรดทำกำไรได้นะคะ ก็จะต้องฝึกฝึกเยอะๆเลยค่ะ ฝึก demo เป็นร้อยๆไม้เลย แล้วก็ฝึกเงินจริงนะ ฝึกเงินจริงคุณนี่จะเอ่อฝึกที่สิบไม้เนาะ สิบไม้ win rate ต้องแปดไม้นะคะ win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้อง win แปดไม้นะคะ ก็คือเริ่มต้นก็คือเติมไปที่ เติมไปที่สิบเหรียญนะคะ แล้วเราต้อง win แปดไม้เราถือว่าสอบผ่านนะคะ ช่วงนั้นตอนนั้นครูครูแอนฝึกหนักมากนะคะ อ่ะ เราก็ตีกราฟก่อน ตีเส้น เส้นสีขาวคือแนวรับนะคะ อ่ะ มันมีสองเส้น เส้นบนคือแนวต้าน เราก็ตีเคลเบสเส้นไว้ใกล้ๆนะคะ ลากเส้นขึ้นมา ก็กว่าจะสำเร็จนะคะ ก็ต้องใช้ความพยายามเนอะ คุณนี่อยู่ในวงการเทรดมา แปด ปีนะคะ ของ binaryoption เพราะฉะนั้นคือเราต้องฝึกให้มากค่ะ เราถึงจะเก่ง อ่านดูกราฟต่อนะคะ อันนี้กราฟมันเหมือนจะดีขึ้นนะ แต่เราจังหวะนิดนึงนะคะ อ่ะเขาขึ้นไปละ เราก็ลากเส้นตามขึ้นไปค่ะ กดลงค่ะ ย้ำอีกทีหนึ่งจะลงแม้มาลุ้นกันค่ะ โอ้กดไป หกไม้เลยค่ะ มาลุ้นกันเจ็ดไม้เลยค่ะ อ่ะ มาดูว่าคุณนี่จะวินไหม อ่ะ มาดูนะคะ ลุ้นกันค่ะ ออเดอร์นี้นะคะ เราเอ่อเติมเงินไปที่ประมาณแปดร้อยบาท นะคะ เออ อันนี้ไม่ใช่แปดร้อย อันนี้เริ่มจากสามร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ปั้นมาเรื่อยๆ ก็เลยมาอัดคลิปให้ดูนะคะ อ่ะ ออเดอร์นี้เรา win ไปค่ะ นะคะ อืม ไปดูต่อนะคะ เออ เอาจริงๆแล้วในการเทรดอะ ถ้ากรณีที่เราล้างพอร์ตบ่อยๆ เราต้อง เออ อย่าโทษตัวเองนะคะ ต้องมาจดบันทึกว่า เอ๊ะ เราล้างพอร์ตเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการวางแผนการเทรดไหม มีการทด เออ เข้าตามเงื่อนไขหรือเปล่าที่เราฝึกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ คือเราต้องหาความรู้เยอะๆจาก YouTube จากหนังสือ จากคอร์สเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยได้เยอะ อ่ะ ไปดูต่อนะคะ อันนี้คือเหมือนกราฟมันจะขึ้นนะ อันนี้คือคุณนี่เทรดรัวๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบ ตัดต่อนะ แต่อัดเอาไว้แล้วก็ มาอธิบายให้ฟัง อ่ะดู อันนี้เกิดโดจิสีส้มละ สีแดง ดูซิว่ามันจะไปต่อได้ไหม สำหรับท่านไหนนะที่อยากเรียนนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะ เอ่อ แอดไซน์ Coach anne นะคะ ทิ้งไว้ที่ใต้ลิงก์ เอ่อ ช่วงนี้จะมี สอนกลุ่มนะคะ สอนกลุ่มจะวันที่ สาม สี่ ห้า มีนานะคะ ค่าคอร์สเรียนจะถูกนะคะ ใครสนใจสามารถทักแชทมาได้ อ่า ถ้าครบสิบคนนะคะ คอร์สเรียนเป็นกลุ่ม กลุ่ม เอ่อ ค่าคอร์สเรียนคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าครบสิบคนนะ ครบสิบคนครู ครูแอนก็จะเปิด สอนนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ ดูต่อ เออคอร์สเรียนเป็นกลุ่มเนี่ยจะสอนเนื้อหาจะสอน สอนเอ่อตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ กราฟนะคะ แท่งเทียน แนวรับแนวต้าน เทคนิคสามตัดห้าที่ครูนี่ เทรดให้ดูเนาะ นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นวันไพนะ คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เรียนเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มละสิบคน ถ้า ครบก่อนก็ปิดก่อนนะคะ ปิดกลุ่มก่อน อ่ะ ดูต่อนะคะ ออเดอร์นี้คุณนี่จะได้ไหม เราก็คัดกราฟไปเรื่อยๆค่ะ ใครสนใจ add ไลน์มาได้นะคะ อันนี้สังเกตไหมคุณนี่จะตีแนวรับแนวต้านไว้ เอ่อ ไลน์ โอ เอ นะ โอเค นะคะ อ่ะ เราก็เลือกไปนะคะ เลือกไป จะได้อีกออเดอร์หนึ่งไหม อันนี้เราเริ่มจากเอ่อคุณที่ปั้นมาเติมไปที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ปั้นมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทแล้วนะคะ เป้าของเราจริงๆคือเรา เป้าของเราคือวันละ สามร้อย บาท อ่ะ กดไปอีกออเดอร์ สามออเดอร์ กดขึ้นนะคะ มันมีแนวย่อยอยู่นะ แนวซ้อนเขาเรียกแนวซ้อน อ่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าควีนนี่จะวินไหม ก็แรง แรงมันก็เยอะเหมือนกันนะ อ่ะ มาลุ้นกันค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ใครสนใจอยากมาเรียนติดต่อแอดไลน์มาได้นะ ช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะ จากคอร์ส สามพันห้าร้อย นะ สามพันเก้าร้อย นะคะ เรียนเป็นกลุ่ม คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ กลุ่มหนึ่งมีสิบคน อ่า โอเค ไปต่อค่ะ เราก็วินนะ ออเดอร์นี้ อ่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะคะ วันนี้ครูนี่ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ